อืม มาก เดินนี้แล้วสินะ ฮะ เดือนนี้แล้วสินะจะผสมเนี่ยอืม อืมยาวจัง อืมตูดตัวเนี่ย โอ้ โอ้ว้าวโอ้ เพราะคุณสูงเกินรั้วเชียว โอ้ อืม <laughs> ยาวแท้ๆเลย อืม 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 ว้าว อืม บึมมาก โอ้ อ้าว อ้าวเข้าห้องเลยอ้าวกำ เออ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชครับ สนใจพูดคุยนะครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับ เอ่อเราเลี้ยงวัวเป็นอาชีพมาห้าสิบกว่าปีครับที่ลุงเชาวฟาร์มครับทุกท่านสามารถแบ่งประสบการณ์ไปได้ฮะเป็นทางลัดไปเลยแล้วก็แน่นอนครับนะฮะการลงทุนนะครับในพันธุกรรมของชาวฟาร์มตลอดห้าสิบปีเราลงทุนมาเอ่อแน่นอนทุกท่านก็เอาทางลัดไปได้เลยครับไม่ใช่คุณได้วัวไปราคาหลักหมื่นหรือหลักแสนนะ คุณได้ราคาหลักร้อยล้านเลยนะกับการลงทุนพันธุกรรมของชาวฟาร์มครับวันนี้ครับต้องมา พานำเสนอครับนะฮะอัปเดตสำหรับ เด็กๆดันขึ้นมาใหม่ด้วยแล้วก็มีชุดที่ พามาชมกับพัฒนาการนะครับของบราห์มันเลือดร้อยครับเพศเมียวันนี้ทั้งสีแดงและสีเทาครับ ตัวแรกครับน้องเสน่ห์จันทร์ครับลูก H Oxford หกศูนย์สี่ครับเดือนนี้เป็นเดือนที่น้องจะต้องผสมแล้วนะครับนะฮะเดือนนี้เป็นเดือนที่น้องต้องผสมแล้วนะครับอายุตอนนี้เข้า เอ่อน้องเสน่ห์จันทร์ก็น่าจะประมาณสักสิบแปด สิบแปดเดือนโดยประมาณนะสิบแปดเดือนแล้วก็เป็นเดือนที่ต้องผสมครับ เป็นวัวที่ค่อนข้างจะใหญ่โตแล้วก็ยาวมากๆนะครับกับเจ้าเสน่ห์จันทร์เบอร์เจ็ดสิบสี่นะ ตัวนี้เป็นลูกเอ่อ Head Oxford ที่น้ำเชื้อนำเข้าจากอเมริกานะครับเป็นแยกเพศเข้ามาครับ นี่ตัวนี้ก็ เฮดออฟฟอร์ดก็ขึ้นชื่อว่าเป็นวัวตัวหนึ่งครับที่มีเรื่องของรูปร่างที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่อยู่แล้วนะฮะมาประกอบกับเอ่อเจอกับสายวัวลุงเชาวฟาร์มครับที่แม่พันธุ์เนี่ยเป็นแม่สายแดงแท้ๆครับ เราก็เลยได้สีออกมาค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับก็คือเป็นสีโบ๊ททั้งตัวเลยแล้วก็แดงเข้มไปทั้งล่างแบบนี้ด้วยความเจ้าเนื้อเจ้าหนังของสายคุณแม่เขานะครับก็สามารถทำให้เนี่ยครับเนื้อตัววัยประมาณสิบแปดเดือนของเจ้าเสน่ห์จันทร์ออกมาได้สวยสดงดงามมากๆครับนี่มาแล้ว โอ้สวยจริงๆเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะนี่เลยครับพัฒนาการวัวสาวที่สุดตอนนี้ของชาวฟาร์มครับ นี่ที่ให้รับชมสัปดาห์นี้นะฮะ ไปไปกันต่อเลย นี่ครับ ตัวนี้อายุห่างกันค่อนข้างจะประมาณสัก เอ่อ ตัวนี้ก็เพิ่งนะสิบ สิบประมาณสิบห้าเดือนนะครับโดยประมาณสิบห้าเดือนนะฮะน้องวาเลนติน่าครับนะฮะน้องวาเลนติน่าตัวนี้เอ่อรหัสตัวเบอร์สองสองนะครับเป็นลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด ครับ จำได้ไหมที่เล็กๆนี่สูงอย่างเดียวเลยตอนนี้นางเริ่มหนาเริ่มเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะความสูงความใหญ่และมวลกระดูกไม่ต้องห่วงครับนะฮะเจ้าวาเลนติน่านี่ค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วแต่สิ่งที่ตอนนี้ตั้มบอกแล้วว่า เจ้าไลแมนพ่อเขาสามารถเติมนะครับนะฮะเรื่องของพลังเนื้อเนี่ยนะครับหลัง yearling weight เนี่ยมาเป็นอย่างดีเลยเนี่ยฮะ ความสูงเท่ากับวัวสาวแล้วก็คือเจ้าเอ่อเสน่ห์จันทร์นะฮะ ตามทันกันแล้วครับตามทันกันแล้วสำหรับเอ่อน้องสาวที่อายุตามประมาณสักสี่เดือนได้นะ สามสี่ เดือนได้นะครับตอนนี้วาเลนติน่าความยาวมีอยู่แล้วเม็ดสีเข้มกว่าแน่นอน นะครับเอ่ออายุน้อยกว่าอายุน้อยกว่านะครับนะวาเลนติน่านี่อายุน้อยกว่านะแล้วก็ที่สำคัญเลยครับเป็นวัวตัวหนึ่งที่กำลังก้าวนะครับข้ามเรื่องของเอ่อพลังมัดกล้ามเนื้อมาเป็นโครงสร้างนี่ตั้มไม่ตั้มไม่เถียงอยู่แล้วว่าเขามาดีตั้งแต่หลังหย่านมเขาดีมากๆอยู่แล้วคราวนี้มาดูเรื่องของพลังเนื้อจะเติมเต็มไว้แค่ไหนว่าวันนี้มา ค่อนข้างจะดูดีเลยนะดูดีมากๆเลยวาเลนติน่า นี่ครับรหัสตัวเบอร์สองสองนะครับนะฮะหลังนี่สวยมากครับตรงโหทุกตัวเลยเป็นแผ่นเบลเลอร์เลยครับความลึกเส้นใต้ท้องสวยมากครับนะฮะแบบนี้เลยนี่เลยครับแล้วก็แน่นอนครับเป็นวัวเหล่าแดงทั้งเหล่าเพราะนั้นลูกหลานถ้าคุณยังใส่วัวแดงอยู่ไม่บิดผิวครับสีเสือไม่ซีดครับคุณจะได้ระดับเฉดสีหรือเม็ดสีชั้นสูงติดไปด้วยครับนะฮะสำหรับวัวแดงชาวฟาร์มแน่นอนมันเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะคัดเลือกมาแบบว่าอยู่ในสายเลือดเขาค่อนข้างจะ ซีเรียสมากๆเลยนะครับอ่ะมากันต่อครับตัวนี้เป็นน้องอายุน้อยที่สุดครับน้องลูน่าครับนะฮะตอนนี้เข้าอายุหนึ่งขวบครับลูน่าเป็นลูกเจ้าไลแมนคิวหนึ่งแปดหนึ่งตัวครับที่ค่อนข้างนิสัยขี้เล่นมากๆครับนะฮะติดขี้อ้อนชอบอยู่ใกล้ๆกับคนนะฮะชอบมากๆเป็นวัวตัวหนึ่งเลยที่ถ้าพูดง่ายๆคือถ้าไม่เป็นวัวก็เป็นแมวไปเลยครับนะฮะตามติดแบบติดมากติดจริงๆนะฮะเนี่ยดูดูมีอ้อนมีส่งสายตาอ้อนเห็นไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวก็มาอีก แบบมีงอนมีอะไรโอ้มีลูกเล่นเขาเยอะครับนะฮะน้องลูน่านี่ลูกเล่นเขาเยอะรหัสตัวคือเบอร์สามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าเป็นวัวที่ค่อนข้างจะเอ่อตั้มพึงพอใจมากๆกับ body หรือสรีระร่างกายเขานะครับ เป็นวัวแดงที่มาพร้อมกับความอวบอั่นตั้งแต่อายุเพิ่งจะขวบเดียวอะนะครับมาเต็มๆเลยขวบนึงนี่มาเต็มๆแล้วตั้มไม่รู้ว่าถ้าเป็นวัวสาวขึ้นไปแบบไอ้เจ้าวาเลนติน่าเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะ นี่ขนาดวัวไซส์เพิ่งขวบเดียวโอ้โหมาเต็มมากแล้วสีนี่เข้มอย่างเข้มปัดเลย เข้มแบบทุกอโนดูแผ่นหลังนี่ฮะ เนี่ยครับเงามันงามโอ้โห เส้นใต้ท้องสวยมากครับนะฮะมีความเป็นเพศเมียค่อนข้างจะสูงเลยฮอร์โมนนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการผสมติดต้องว่าสวยงามดีงามเลยเห็นไหมฮะดูมวลกระดูกไล่ๆค่อยๆไล่ขึ้นไปนะ เห็นไหมครับเนี่ยโอ้ มาเต็มไม่ดูหัวนมโน่สี่หัวดีงามมากๆครับนี่ทำให้ดูเป็นไงฮะบั้นท้ายโอ้โหมั่นอกมั่นใจมากสำหรับนางนางตัวนี้นะครับชื่อน้องลูน่านะครับฝากไว้ด้วยนะฮะเบอร์ยี่สิบสองครับ อีกหนึ่งเอ่อสาวน้อยครับที่กำลังเติบโตท่ามกลางกับเอ่อฤดูฝนครับที่กำลังเข้ามาครับนะฮะที่ลุงเชาวฟาร์มฝนไม่ได้เข้ามาแบบเต็มข้ออะไรมากมายครับมาแบบย้อมแหยมนะฮะก็ เขาเรียกอะไรอ่ะอยากได้แบบทุ่มๆนะทุ่มๆแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมานะก็รอรออยู่นะครับพร้อมพร้อมมากเพราะว่าคนเลี้ยงวัวอย่างตั้มเนี่ยนะฮะยิ่งมีฝนก็เท่ากับว่ามีแปลงหญ้านะครับมีแปลงหญ้าก็กลับไปลดต้นทุนก็ช่วงนี้มีหญ้าอะไรก็สบายสบายครับนะฮะแล้วก็แน่นอนครับระหว่างตั้มให้ดูระหว่างอาหารกับหญ้ามันเลือกอะไรดูดู เป็นไงเลือกอะไรดูเนี่ย ดูกินหญ้าเก่งมากครับกินหญ้าเก่งมากๆนะฮะกินหญ้าเก่งมากๆครับสาวๆเรานะฮะนี่คือน้องลูน่านะครับเบอร์สามสิบเก้าครับไปกันต่อเลยฝั่งนี้ครับไปกันลุยกันต่อป๊าบป๊าบป๊าบ ว้าวนี่ครับน้องใหม่ครับที่เพิ่งดันขึ้นมาครับนะฮะชื่อน้องช็อกโกแลตชิพนะครับตัวนี้เป็น เอ่อน้องแซะอายุประมาณสักหนึ่งขวบนะครับอายุประมาณหนึ่งขวบเอ่อช็อกโกแลตชิพเนี่ยแม่เป็นสายเจ้าดวงดาวนะครับแม่เป็นสายเจ้าดวงดาวเป็นวัวเชิงหนานะฮะพ่อเนี่ยเป็นเอ่อซันจูเนียนะครับนะฮะซันจูเนียแล้วก็เป็นวัวที่เม็ดสีนะครับค่อนข้างจะออกไปแนวแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อเฉดเกือบสุดเขาเรียกเฉดเกือบสุดแต่น้องมีเรื่องของ body ลำตัวที่ค่อนข้างจะโหดมากๆนี่ นี่รหัสรหัสตัวคือเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับช็อกโกแลตชิพตัวนี้นะฮะเห็นไหม เห็นไหมดูความหนาหนึ่งขวบครับความหนาเด่นมากครับนะฮะแนวหลังตรงบานแบบเป็นไอ้นี่เลยไม้กระดานทุกตัวนี่ เป็นไงครับมาแบบนี้ หูโบ๊ทนะครับแดงก่ำไปทั้งล่างแบบนี้เลย นี่โอ้ นี่เลยครับ นะฮะอาจย้อนแสงนิดนึงนะครับสัปดาห์นี้เรามีมาอัปเดตให้ดู นะครับอ่ะแล้วก็มาเลยสำหรับน้องใหม่นะครับชื่อน้องข้าวหมูแดงใครที่บอกว่าอยากได้เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ เขาเรียกอะไรงบน่ารักน่ารักนะครับนี่เลยนี่คือน้องคอม อ๋อน้องข้าวหมูแดงนะครับนะฮะน้องข้าวหมูแดง เป็นวัวที่ติดโคยหนึ่งตัวแต่ว่าเจ้ากรรมครับนะฮะ หางนะครับนะฮะขาดอันนี้เรียกว่าหางขาดไม่ที่พูดนะนี่หางขาดนะครับลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด นะครับนะฮะตัวนี้ชื่อน้องข้าวหมูแดงรหัสตัวเบอร์ยี่สิบหกอายุไซส์หนึ่งขวบครับเป็นวัวที่ตั้มบอกแล้วว่าเอ่องบน่ารักที่สุดแล้วครับใครที่อยากได้เพศเมียที่อยากจะทดลองนะครับนะฮะแต่ว่าจะมีตรงส่วนด้านขวาขาหลังขวานะครับนะฮะที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเอ่อ เหมือนตอนเด็กๆนะครับนะฮะเขาแบบมีความผิดปกตินิดนึงในการเดินนะครับเดี๋ยวจะสังเกตตั้มให้ดูนะนะครับตัวนี้แน่นอนครับเอ่ออยู่ในสภาพที่ปกติแต่ว่าก็จะเป็นแบบนี้มาแต่เด็กแล้วดูการเดินนะครับขาหลังเห็นไหมครับ อ่าดูเห็นไหมเนี่ยจะได้แบบนี้เด็กๆเลยขวา อ่านี่ ผิวมันเงาปกติครับผิวมันเงาปกตินะครับแต่อย่างที่บอกครับนะฮะมันไปพร้อมกับราคาที่เอ่องบที่น่ารักน่ารักนะครับนะเพราะนั้นนี่คือน้องใหม่ครับนะฮะลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด ตัวนี้ชื่อน้องข้าวหมูแดงนะครับนะฮะก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับนะอ่ะไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยยังมีอีกเยอะเลยเรา โอ้ยนู่นนะบึ้มเลย เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นกันหน่อยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปเดี๋ยวข้ามไปดูกันหน่อยโอ้ เนี่ยครับเดี๋ยวก็เห็นบอกว่าฝนจะเข้าก็น่าจะเร็วๆนี้เนาะน่าจะเข้าพื้นแห้งครับปกติเลย อากาศวันนี้ล่อเข้าไปประมาณสัก เอ่อสามสิบแปดองศานะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะมา มีอีกนี่ นี่เลยสาวพลังครีมครับนะฮะสาวพลังครีม นี่สาวพลังครีม นี่เลยครับ ที่ขึ้นมานี่ครับเบอร์หกนะฮะนี่ครับที่บอกว่าเอ่อเมื่อวานโอ้โหถ้าใครถ้าตั้มไลฟ์เมื่อวานนี่สงสัยคงมีคนถูกหวยเยอะเลย นะฮะตัวนี้ชื่อน้องวุ้นเส้นนะครับนะฮะเป็นลูกเจ้ามิลเลียนนะครับเป็นลูกเจ้ามิลเลียนหลานเจ้าฮาเล่นะครับไซส์อายุประมาณสักสิบเท่าไหร่เนี่ยสิบ เดือนนี้เดือนหกสิบห้า สิบหกสิบเจ็ดเดือนนะครับไซส์สิบเจ็ดเดือนนะครับสิบเจ็ดเดือนน้องวุ้นเส้นเป็นวัวตัวหนึ่งครับที่อวบอั่นมากสามารถหาน้ำเชื้อที่ใช้แบบเป็นวัวโครงๆซัดเข้าไปเลยจบเลยตัวนี้เพราะเป็นวัวค่อนข้างจะหนาและอวบอยู่แล้วเดี๋ยวทำให้ดูช่วงบั้นท้าย เนี่ยครับมันหนาแล้วมันใหญ่มากครับหนาใหญ่จริงๆอวบอันเลยแหละนะครับน้องวุ้นเส้นรหัสตัวคือเบอร์หกนะครับสวัสดีครับคุณยูทีฮันครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะกับ สาวๆเพศเมียครับวันนี้ประมาณเลือดร้อยครับมาแล้วหายกันไปนานนานปะไปกันต่อเลยตั้งพันแผ่นหลังนี่ เป็นไงครับน้องวุ้นเส้นฮะ นี่เลยครับหนังยังยังไปได้อีกอะนะอ่ะแล้วที่กำลังขึ้นมาครับนี่ นี่ น้องเทเรซ่าครับตัวนี้อายุห่างกันประมาณ เอ่อตอนนี้น้องเทเรซ่าอายุหนึ่งขวบครับเป็น featuring ของลูกเจ้าเอ่อสตอรี่นะครับเป็นวัวไม่มีเขานะฮะเป็นวัวไม่มีเขาตัวนี้ค่อนข้าง เรียกอะไรอ่ะตั้มค่อนข้างจะให้เครดิตค่อนข้างจะเยอะหน่อยลูกเจ้าสตอรี่ทำไมตั้มถึงจับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกับเอ่อเจ้าวุ้นเส้นนะครับที่เป็นเอ่อบราห์มันเทาเนื่องจากว่าเนื้อตัวเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เป็นวัวตระกูลแบบมีเอ่อความจ้ำม่ำนะฮะมีพลังมัดกล้ามค่อนข้างจะเยอะกับตัวเองมากให้ตั้มให้ดูนี่หัวนม สวยงามมากตั้มชอบมากเลยเนี่ยวัวหัวนมแบบนี้ นี่ครับ สวยงามมากๆครับนะฮะนี่คือเจ้าเทเรซ่าครับ เนี่ย โหดู คือวัวหนึ่งขวบเนี่ยมีติดโบ๊ทนะครับแล้วก็มีแนวหลังเนี่ยตั้งแต่เด็กแบบเนี้ยนะครับนะฮะวันหนึ่งก็จะใหญ่แบบเหมือนเจ้าวุ้นเส้นอ่ะวันหนึ่งก็จะใหญ่พอๆกันแต่เจ้าเทเรซ่าเนี่ยมันมีเรื่องของความยาวเข้ามามีส่วนร่วมเลยตั้งแต่ตัวอายุแค่หนึ่งขวบ สวัสดีครับคุณ บุษบานะครับสวัสดีสวัสดีครับชวนชม สวัสดีครับโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมสิบเจ็ดเดือนเห็นไหมวุ้นเส้นเริ่มละวุ้นเส้นเริ่มละ สวัสดีครับคุณธนินครับสวัสดีครับสิบเจ็ดเดือนเริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วนี่นี่เริ่มอืดๆแล้วนี่สิบเจ็ดเดือนนี่ เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาร์คหัวไว้นะครับสวัสดีครับคุณวันชัยครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะลองดูก่อนนะว่าเออน้องเออเทเรซ่าที่อยู่ในในคอกวันนี้นะตั้มไม่แน่นะวันหนึ่งตั้มอาจจะไปลงสนามก็ได้นะทั้งทั้งที่อยู่ในคอกที่ไว้โชว์เพื่อนๆนะครับนะฮะแต่อีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่ต้องต้องอยู่ที่เขาเรียก เออ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนต้องใช้ ไม่รู้อะว่ามันถ้ามันถ้ามันได้อยู่ที่ฟาร์มนะก็มีโอกาสที่จะได้ได้ไปเดินสนามอะเพราะว่าตอนนี้อายุหนึ่งขวบขึ้นมาได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมาก คือต้องไม่เห็นเรื่องของ pattern หนังแบบนี้ตั้มว่ามันเป็นวัวตัวหนึ่งเลยที่ น่าเอาไปร่วมสนุกครับเอาไปสร้างสีสันให้งานประกวดแล้วก็ให้ไปเห็นกับวัวสายพันธุ์ไม่มีเขานะที่สามารถทำเนื้อตัวออกมาได้โหดมากๆครับเนี่ยโอ้ย เนี่ยโหดจริงๆนะเนี่ยให้ดูเลย เออหนึ่งขวบครับ หนึ่งขวบมาได้ยังไงขนาดนี้เนี่ยดูไปยืนเทียบกับวัวไซส์อายุเออสิบเจ็ดเดือน นี่ฮะเจ้าเทเรซ่าสวยงามมาก นะครับรหัสตัวเบอร์สี่สี่นะครับเลขเบิ้ลซะด้วยแม่สวยจัด สวยจัดจริงๆสวัสดีครับนะฮะคุณพานุพงศ์ครับสวัสดีครับนะฮะยามเย็นของวันอังคารสวัสดีครับโอ้โห อ้าวสวัสดีครับนะฮะสุดหล่อน้องเอ่อ ชื่ออะไรนะ ไอ้เจ้าบูนปะ ใช่ไหมสวัสดีครับนะฮะคุณจินสวัสดีครับแม่ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับนี่ฮะน้องเทเรซ่าเบอร์สี่สี่นะครับไปกันต่อเนี่ย สอดรู้สอดเห็นพลังเขาออกมาละนะครับพลังเขาออกมาอยากเห็นอยากรู้มากมายนี่เลยมาละอยากเห็น ฝูงเจ้าเจนนิ่งครับเพศเมียครับนี่เลยฝูงนี้เลยนี่มีมาเพิ่มเติมด้วยนะในฝูงนี้นะครับมีมาเพิ่มเติมด้วยฝูงนี้ต้องเอามาให้ดูพัฒนาการทุกท่านที่มาชมว่าเจนนิ่งลูกเหล่าเขานะครับมีประสิทธิภาพในการจ่ายลูกเป็นยังไงตั้มเอามาให้ดูแบบเป็นชุดชุดใหญ่เลยนะฮะชุดใหญ่นี่คือลูกเจ้าเจนนิ่งหมดเลยถ้าตั้มไม่มั่นใจจริงตั้มบอกเลยตั้มไม่ปูพรมบัวที่เป็นพ่อพันธุ์ที่มาทำให้วัวฝูงตั้มเสียแน่ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลครับที่ตั้มอยากเอามาให้เห็นเอามาให้ทำความรู้จักกับลูกเจ้าเจนนิ่งกันอย่างแบบให้อะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบหลังจากรุ่นที่แล้วเนาะมีออกมาแค่มีออกมาสามตัวมีเจ้าไข่หวานใช่ไหมครับมีเจ้าขนมผิงนะน้องขนมผิงที่ไปเดินสนามแล้วก็ได้รางวัลเจนนิ่งมาด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอ่อ เอ่อรู้สึกจะชื่อ อะไรนะ อ่า ชื่อปังปอนหรือชื่ออะไรจำไม่ผิดถ้าปอนใช่ไหมชื่ออะไรนะเบอร์สามสอง เอนะครับเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ มาฤดูกาลนี้มาแบบยกฝูงเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับว่าแนวสันหลังกับตนจรดตรงโคนหาง นี่คือลูกเจ้าเจนนิ่งทั้งหมดนะครับแต่เป็นเพศเมียด้วยนะฮะตั้มถามว่าเอ่อตั้มเคยบอกไว้ว่าตั้มไปฟาร์มฮัตจินแล้วทำไมเขาถึงไม่ขาย เพศเมียที่เป็นสายไอกิออกมาให้เลยเหตุผลนึงเลยครับตั้มรู้เลยครับว่า มันจะต้องมีอะไรสักอย่างนะแล้วตั้มได้เจนนิ่งมาซึ่งเป็นลูกไอกิเป็นเพศผู้เนี่ยตั้มก็เลยอยากรู้ด้วยการพิสูจน์ต้องใช้เวลาหน่อยใช้เวลาหน่อยกับการพิสูจน์แล้ววันนี้ครับนะฮะตั้มเริ่มสร้างฝูงนะครับกับคำว่าเจนนิ่งขึ้นมาแล้วกับแม่บะมันเทาที่เรามีพลังน้ำนมกับพลังมัดกล้ามเนื้อเยอะๆอยู่แล้วนะครับนะฮะในในตระกูลของเจ้าฟาร์มแล้วดูมันตอบผล มันตอบโจทย์เอาดอกผลให้ตั้มดู เนี่ยครับ เป็นไงฮะ นี่คือกับพ่อหนึ่งตัวนะที่เราใช้การเอ่อ ค่อนข้างจะโหดหน่อยใช้เรียกใช้ตัวอย่างค่อนข้างจะหลากหลายตัวเนี้ยแม่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแม่ทั้งหมดเจ็ดตัว แม่เจ็ดตัวแต่พ่อแค่หนึ่งตัวเนี่ยครับนี่คือเหตุและผลเลยว่าทำไมตั้มถึงเอ่อต้องการความนิ่งหรือต้องการความแม่นยำสูงเกิดจากตัวอย่างที่หลากหลายแบบนี้ครับนะฮะกับพ่อหนึ่งตัวแล้วทำความโหดให้ตั้มรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนอยู่ที่จะใช้ว่าไปอยู่ วี แปด ก็ใช่หรือว่าจะใช้อยู่ฟาร์มฮัตจินที่เป็นตระกูลเฟอร์กูสันตั้มว่าก็ใช่เนี่ยครับตั้มไม่เห็น pattern แบบนี้เลยในฝูงเขา เนี่ยมันมันเกิดมันเกิดไอเดียขึ้นมาเลยว่าอ๋อเข้าใจละว่าการที่เราไปฟาร์มที่ เอ่อระดับที่เขามี story ระดับที่เขาทำแล้วเขามีมีมี มีเก็บเล็กเก็บน้อยทำให้เราได้คิดแล้วเขาก็ไม่ได้เก็บนะเขาก็บอกแบบตั้มอะว่าตั้มก็จะเก็บพวกชุดตัวเมียที่เป็นลูกของเจนนิ่ง เหตุผลเลยเขาก็บอกเราเหมือนกันว่าลูกของไอกิเนี่ยตัวเมียเขาเก็บหมดเลยนะครับแต่ตัวผู้เขาปล่อยได้ก็นี่ตั้มได้ลูกตั้มได้เจนนิ่งที่เป็นลูกไอกิออกมามาทำงาน เนี่ยครับจ่ายลูกเพศเมียเก่งมากนะฮะดีจริงๆยอมรับเลยว่าโอ้โห สดแต่ตั้มก็ไม่รู้นะว่าถ้าถ้าไปเกิดกับแม่ที่เอ่อไม่ลึกไม่ไม่เจ้าเนื้อน้ำนมไม่ดีก็ไม่รู้นะ แต่ตั้มตั้มสบายใจอย่างนึงว่าของตั้มเนี่ยวัวแม่พันธุ์ตั้มเนี่ยน้ำนมมันดีนะครับแล้วก็มันเป็นวัวมัดกล้ามนะครับตามสไตล์ลุงเชาวน์ฟาร์มแล้วเนี่ยตั้มจะให้ดูแนวฟันหลัง เนี่ยฮะ ทั้งนั้นเลยครับ แล้วจะไม่ให้โตยังไงล่ะเนี่ยอัตราแลกเนื้อตั้มจะโหดขนาดไหนดูอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับ เด็กๆนะครับไซส์ประมาณเจ็ดเดือนครับชุดนี้ นะฮะโหดมากครับเนี่ย เนี่ยดูแนวหลังเห็นไหมครับนะฮะ เอฟ ซี ท่านเห็นไหมฮะ นี่เลย โหดจริงๆครับนี่ครับโหดมากๆนะฮะเป็นฝูงที่ทุกท่านมาแล้วตั้มอยากจะให้ชมเหมือนคุณไปอยู่ต่างประเทศเลยตั้มไปฟาร์มเอ่อฮัตจินที่เป็นฟูกุสันตั้มก็เจอแบบเนี้ยตั้มไปเอ่อของ วี แอล เอ้ยดีของ วี แปด ของจิมตั้มก็เจอแบบเนี้ยครับ เขาให้ดูเรื่องของฝูงที่อายุใกล้เคียงกัน กับพ่อหนึ่งตัวแต่แม่หลากหลายนะฮะนี่คือสิ่งที่ทุกท่านเอ่อบีดวัวหรือเลี้ยงวัวแล้วต้องการความนิ่งนะครับเขาเรียกอะไรค่อยๆเรียนรู้กับมันไปว่าพ่อตัวนี้มันให้อะไรบ้างนะครับนะฮะโอเควันนี้ตั้มเอ่อ ขอลาเพียงเท่านี้ แล้วเราจะดื่มด่ำไปกับความสุขครับกับบราห์มันเลือดร้อยที่มันมีอัตราเรื่องของเอ่อแลกเนื้อที่ดีมากๆนะครับแล้วก็มันสามารถอยู่ได้ทั่วโลกเลยกับทุกสภาพอากาศนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับส่วนทางช่องเอ่อ YouTube ฝากกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยกับลุงเชาวน์ฟาร์มครับฟาร์มเล็กๆที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพมาห้าสิบกว่าปีแล้วเจอกันกับไลฟ์หน้าขอบคุณมากๆและสวัสดีครับ